วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ทรงประกอบพระราชพิธีสังเวยพระป้าย เนื่องในโอกาสวันตรุษจีน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานในพระราชวังดุสิต โอกาสนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา โดยเสด็จในการนี้ และเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ตามเสด็จในการนี้ด้วย อนึ่ง เมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคล เสด็จแทนพระองค์ไปทรงประกอบพระราชพิธีสังเวยพระป้าย เนื่องในโอกาสวันตรุษจีน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ พระที่นั่งเวหาจำรูญ พระราชวังบางปะอิน